เก็บเหรียญกูซื้อไอ้บักบ้าเลย
ไอ้สัตว์ มึงน่ะไปถือ skill มันตอนนั้นเลือดกูหน่อยไอ้เวน
นั่นนั่นมันจะมา
เอามัน โอ้บักห่านี่เรียนติดหินโคตรแม่มึงเอ้ย
ไอสัตว์เอ้ยเข่ากันไปนึง เฮ้ออ่ะ เว้ยเอ้ย สวยเพื่อนสวยเพื่อน
ยิ่งเห็นเบิดแท้แม่น่ะ
หน้าควาดมันโดนกูน่ะ
เออยังสิได้แม่
ยิงอยู่ยิงอยู่เพื่อน
ถอยตาถอย
เออ
มันเชียวกูมันเชียวกู
ผมมีเหรียญ
มันเชียวกูเพื่อน
โอ้โหหัวก็ถือ สวยสวยสวย
ถอยไป เออกูตายวะ หัวมันเพื่อน
เอาไหมเอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยเอ็กเอ็ก
สวยสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่เกม อาร์ โอ วี อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นตำแหน่ง carry นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Yorn เอกันนั่นเองนะครับเทพเจ้า Yorn ตัวนี้ผมบอกเลยว่า damage เขาสุดแรงมาก ผมบอกเลยนะครับช่วงแบบปลายๆเกมอะลูดทีเดียวหาย เอาละครับเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ผมก็มาเล่นกับทีมงานนะครับ ทีมงานผมวันนี้เขาเล่นเป็นตัว mage อเลสเตอร์นั่นเองแล้วก็จะมีตัวอะไรวะ ไอ้กบ กบขี้กากขี้เกลือนนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไมค์ทีมงานแป๊บหนึ่งนะครับตายด้วยนะตายด้วยนะตายด้วยนะ เอ็กซ์ you know
คือปีกเร็วเจ้า
แค่เหรียญตัวใดกว่า เพื่อนมันโดนกูแล้วโอ้ยสัตว์สุย
เลือดกูไปบ้านี่ นี่นี่ไปหาอยู่ก็แบบมากูเดือด
มึงอย่ามาอยู่ของกูดิ
เก็บเหรียญกูซื้อไอ้บักบ้าเลย
ไอ้สัตว์ มึงน่ะไปถือ skill มันตอนนั้นเลือดกูหน่อยไอ้เวน
นั่นนั่นมันจะมามันจะมาเก็บเลือดกูอีกก็หนีมันจะมาเก็บเลือดกูอีกก็หนีมึงหนีแม่
เอาถือโอ้ ดี <laughs>
โอ้โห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 เช go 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 let's go ตายพร้อมมาแม่เพื่อนบักฟาร์ม กูเรียนอืดอีหลีมึงนี่นะ
โอ้เบิ่งเบิ่งอีปลามันเฮ็ดหยัง
อ๋อปลาเฮียบาดที่นี่ไอสัตว์เอ้ย
กูเดือดนาย เจไปซุ่มมึงสิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปแม่เพื่อน
เอาแม่เอาแม่
บักมาทีมห้องด้วยเนาะ สวยงามครับผม
บังให้บังให้เอาดินี่
สวยงามครับผมยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่เพื่อน
เอามัน เอามัน โอ้บักข้านี่เรียนติดหินโคตรแม่มึง
ไอสัตว์เอ้ยติดคือวะ
เอกเอกกูไม่จับเอก
มาเลยเพื่อน ยิงเพื่อนกูยิงเพื่อนเมียงเอ้ย
บ่ตายจ้อย
อีหยุ่ยอีห่า
คือไปสั่นคือไปสั่น
มึงจะหวบยังไงไอ้เดือหวบไกลจัง
โอ้ อีกักเสียเพื่อน
อุตส่าห์ท่านให้ถือ
เงือดลาย สวยเพื่อนสวยเพื่อน
ยิ่งเห็นเบิดแท้แม่น่ะ
หน้าควาดมันโดนกูน่ะ
เออยังสินะแม่
หน้าควาดเจอกูเด้งออกไงสัตว์ คิดจะห้าวอย่าห้าวกับเทพยอน ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะน้อง มังกรเพื่อนมังกร ตีครับผมตีตีตี ไม่บอกมามันหลุดป่ะเพื่อน
มันมาน้ำกันกันเป็น กระบี่เอ็นอาร์นี่
ยิ่ง
บอก
ยิ่งยิ่งยิ่งมันบ่มา
แมงมังกรก็ถึกเถอะวะ
เดี๋ยวกำลังไปกำลังไปเฮียคิดมัน
เอาบอก
มังกรก็ถือแมงจ้ะ
บอกมากับผมมาสวยเลยว่ะไอ้สัส
บัฟฟ้ามาเอาบัฟฟ้าหน่อยนี่
นี่คือฝ่า นี่ฝ่าเรียนนี้กูแต่ว่าบักคาน
บักเมียดมึงมาเฮ็ดอิหยังนี่ ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวตาเขียว
ย่านย่าน
ผมมี
ลี่ก่อน
จับจับ
ฟิกเกอร์เด้อเล่นยากเล่นยาก
ตาเขียวลี่ก่อนเย็นเย็น
บักหน้าควอดแล้วมันสิเน็กกู หน้าควอดอยู่บนอยู่บนเฮียบนก่อนสันอันนี้ได้นี่
ไปสองคนต้องดึง เดี๋ยวกลางมัน
บ่ทันวะ
ไปละ เฮ็ดเวียบบนก่อนห้อง ฟิกเกอร์สามสิบวิจังสิเรียน
มันดักกูได้หนึ่งกูเบิ่งต้น
ปึ๊บ ปึ๊บ มีใครไหมครับ เดี๋ยวเช็คพุ่มกันนะเพื่อน
ไม่จับแล้วไม่จับแล้วไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอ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 กูเข้าให้
เฮ้ยหลายจัด
เอาเลยสันบ่ก็หลาย
หาวิหาวิ สามวิ
มันกลัวเฮียอะไรวะ
เอามาเด้อ
บ้าว่าสามหางก็ตายด้วย เด้อ
มันดิเกือบได้ตัวนั้น
ไม่ยังมากันนี่
จับแล้วจับแล้ว กูจับแล้วมึงยังสิหวบเท่เดียวไว้ถ้าหวบเนาะบักปอบมึง
ตายไปซะไอ้สัตว์
มาทันแล้วปล่อยออกไปจากมือแล้ว
กูขวากูขวากูขวา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันหลุดป้องมันเอา
โอ้บัก หามเงย
มาตั้งมาตั้ง
หกวิหกวิหกวิเด้อนี่จับ
ตัวคือเฮี้ยงเท่
หวบซ้ายแล้วถอยถอย
เฮ้ย
เดี๋ยวถอย ตายไม่ได้ไม่ได้หดโอ้
มันจีขากูเหรอเพื่อนเออ
ยใกล้
กูนึกว่าสิบ่ได้ดากไอ้สัส
เทียทีสิไปเอาลางนี่อู้
แค่จะแค่เหรียญโมมีอันฟิกเกอร์ของงานไอสัตว์เก็บคิด จักดักเอียงกระดอกกระเดียดอกพวกมาก็ได้
แต่อยู่มันเอาดากให้อยู่
งึดไหล
เหี้ยนะ
ได้ประโยชน์อีดี ถอยก่อนวะเดี๋ยวแมงเรียนมาใส่กุย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ในป่ามีหรือเปล่า
ยังไงต่อไปบนหรือยังไง
สวยงามครับผม
ดันบนดันล่าง
เออ เดี๋ยวยื้อไปอีก
ดันบนดันล่าง
แค่อีก
เอาใส่ฝ่าจบนะ
คือบ่ดันบนดันล่างวะ
อีกนิดนะ ไปใส่แล้ว
หน้าขวดหน้าขวดหน้าขวดโดนกูนะ มันอยู่บับแดงมันอยู่บับแดง ไล่ล่ามันเพื่อนอย่าปล่อยมันเล็ดลอดปกติ
เออเออเออ เป็นไร
เอามัน
มาแม่มาแม่ ด่วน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 
คือสีเลี้ยวเท่ คือสีเลี้ยวเท่ กำลังไปเพื่อนกำลังไป
จับแล้วจับแล้ว มันเลียนเข้าไปไหม
ยิง
เอ้ยยิงลางนี้
บ้าบอดจำนี่ปลาบักฮานี่ ปลาเพื่อน
คลิปกลางคลิปกลาง
ในการก่อกวน
มันเหลือยังวะเหลือแค่เหรียญ เขาเมีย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 
มีจับมีจับอย่าย่าน
คลิปกลางคลิปกลางคลิปกลาง
จับจับ เอ้ย
จับหลุด ถอยตาถอยกูเพิ่มเลือดให้ก่อน
ปืด
อ่าเลือดเพิ่มก่อน
ไปถอยมาเด้อ
เออ อืม
สกิลคือแข่งนี่เห็นติ
มันเสียวกูอย่างเดียวเลยว่ะ
โอวิไม่จับ เออมาเพิ่มเรียนอีกนะ
แรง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 
ดักหามนี่
เออมาไม่เพิ่มเรียนอีกที
เดี๋ยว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 กำลังไป
แล้วตา ถอยก่อนถอยก่อน
จับจับ
เอาหน่อย
เฮ้ย
หน้าคอหน้าคอ หน้าคอ
ยิงอยู่ยิงอยู่เพื่อน
ถอยตาถอย
เด้อ
มันเฉียวกูมันเฉียวกู
มีเลือด
มันเฉียวกูเพื่อน
อยู่ต่ออยู่ต่อ
แตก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 
อยู่ต่อไอ้สัตว์มึงมาดันดิวะ
บอกเลยนะกูโหดจัดไอ้สัตว์เอ้ยแม่งสิขากูอย่างเดียวเลยว่ะมึงยานี่ กูว่าสิไปเอาบับแดงว่าเมียง
นาคอนไม่กล้าเข้าอ่ะถ้ากูอยู่
พา
ฟาร์มไปเอา
ใกล้
พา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 
รอกูเดี๋ยวกูไปจับให้
เดี๋ยวเดี๋ยวระวังด้วยเพื่อน โอ้กูบ่มีกูบ่มีอันนั้นเพื่อน
โอ้โหหัวก็ถือ สวยสวยสวย
ถอยไป เออกูตายวะ หัวมันเพื่อน
เอาไหมเอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยเอ็กเอ็ก
สวย
แล้วแทงให้
ดูเหมือนนาคอสจะมาหากูเลยว่ะ
เดี๋ยว
เอาฟางผู้ประกอบ
เอาเอา
เออปวดแมวเลย
ตีตีตีเอาบักกันนั้นบักฟาร์มคือบ่ไปเบิ่ง
กูจะตายแล้วปาบเลย
มึงก็เปลี่ยนบทให้บอกเอ็ก
เมียดมันบางอย่าง หาขวมึงเอ้ย
แท่งไอ้ตาเพียเดียวเลยมึง
ไปไปไป
กูจับคอมันเหรอ
ถึงหน้าคอนมาปาดซะละเนาะว่า ยังตายเกิดกูเฮียละเพื่อน มึงเจอกูว่ะ
โอ้น่าควรตัดคลิปเลย
ย้อนสายดูดเลือด เอามัน
มาสิใจนี่นั่นแหละ
ช่วยว่ากูโซโล่คิวหน้าควาได้ปะ
มาแม่มาแม่มาจบแม่
ดันบนก่อนดันบนก่อนดันบนดันกลาง
มันถอยแหละมันย่านกู เดี๋ยวดู
โอ้
เคลียร์คลิปเขากันแป๊บนึง เฮ้ออ่ะ เว้ยเอ้ย มันดักกูอะ ได้ได้ป้อมแล้วถอยเลยเด้อเด้อบ่มีตัวยิงเหรอ
มีไฟบาวะบามันโต
ถอยโลดถอยโลดเด้อบ่ต้องเรียนบ่ต้องเรียนบ่ต้องเรียนถอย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 
โอ้เดือนซอยสิบแปดแล้วเว้ย ตายจำกันเลยวะกู
หาขวบมึงเอ้ย
โอ้ย้อน ย้อนมามีโอกาสได้ยินมากพี่ตาลใหญ่ เอาเด้อยื้อเกมคักๆเด็ดก็จะทุกรอบเด้อเนี่ย
เออขวดแม่งดักกูสองตัว อันหน้าควอดกับอันบักมีผู้ไอ้สัส
เขาจบทางเดียว รอได้ก็ได้คอยดันเล่น
คันใน คันได้ยืนยิงได้อยู่คันในบ่มั่นใจเอาดากอีกรอบนึงจบได้เลย
เด้อถอยไปเด้อ
แต่ว่าแต่ว่าอย่าไปตายแต่ละตัวเท่านั้นแหละ
โอ้ยหัวตัว
เย็บเย็บไปพูดซอยกันนี่
หมูบอกถอยบักนี้มือกระดิกกระดิกไปล่ะ
เห็นบ่อยู่ปุ่ม
นะ
ไอ้สัตว์
เอาอย่าง
ว้าย ว้าย
อื้ออุ้ย
ว้ายถอยมาอีกถอยมาอีก
ก็ยังงั้น มึงเดี๋ยวใส่หูฟังอยู่บ่นี่
ตายกูเที่ยวเดียวเท่านั้นนี่
ว้า
กูบ่เคยวันเพื่อน
จบเลยบ่
โมเลือด
หน้าควานตัดคลิปอ่ะ
เลือดกูเต็มเลย
นี่ไอสัตว์ตายไปซะปล่อยมันเลยเพื่อนมาที่เฮาน่ะ
เดี๋ยว
หน้าควานปล่อยมันไปตายหลด เพื่อนเพื่อนมันเสียวกูกูตีกูตีป้อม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  ไอสัตว์เอ้ย กูมันเทียบเกินว่ะเพื่อน ลองทำใจว่ะ